สามราศีฮะดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับในวันอาทิตย์ที่หนึ่งมีนาคมนะฮะ เปอร์เซ็นต์ถูกน้อยมาก น้อยมากๆกว่าราศีอื่นๆนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นช่วงที่การเงินมีโอกาสสะดุดนะครับ แต่มีข้อดีในเรื่องอื่นๆหรือมีโชคเรื่องอื่นก็เกี่ยวด้วยนะครับในช่วงเวลานั้นคือช่วงปลายเดือนต้นเดือนนะครับโอเคเดี๋ยวจะบอกแต่ละราศีมีอะไรบ้างนะฮะแต่ว่าไม่ได้ไม่ให้แบบเสี่ยงนะครับ ใครที่มนุษย์ชอบเสี่ยงชอบซื้อ หรือชอบชิงรางวัลอะไรอยู่แล้วก็โอเคก็ทำตามสะดวกเพื่อนๆนะฮะ แต่ว่าบางทีเงินก้อนที่บางคนจะลงเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนในแต่ละงวด ถ้าในดวงมันเปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก จนถึงขั้นแบบเออฉันไม่เสี่ยงดีกว่านะฮะบางคนลงเยอะเนี่ยเงินก้อนที่จะต้องเสียไปมันก็ไม่เสียเลยครับเงินก็เหมือนอยู่ในกระเป๋าเหมือนกันถูกหวยแบบอีกแบบนึงคือถูกหวยในรูปที่เราไม่ต้องสูญเสียนะครับโอเคฮะมีราศีอะไรบ้างแล้วก็มีโชคลาภอะไรแทนบ้างนะฮะ มาครับราศีแรกครับคือคนราศีมีนนะครับบอกเลยครับว่าคนราศีมีน ในช่วงวันที่หนึ่งวันอาทิตย์นะครับหรือช่วงปลายเดือนต้นเดือนนะฮะ ดาวต่างๆโคจรอยู่ในตำแหน่งวินาศนะครับ ดาวเงินทองก็อยู่ตำแหน่งวินาศ ดาวโชคกุ๊กฟลุกก็อยู่ตำแหน่งวินาศ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของบางทีนะฮะเรียกว่าอะไรที่ไม่คาดคิดนะฮะหรือว่าลอตเตอรี่ต่างๆนะครับมันก็อยู่ในตำแหน่งที่อับอับแสงมันก็มีโอกาสที่จะถูกยากมากนะครับมันก็เลยเป็นหนึ่งในราศีที่ โอกาสถูกหวยรวยเบอร์หรือแม้แต่การลงทุนนะฮะ โอกาสถูกหลอกมีโอกาสคลาดเคลื่อนมีโอกาสตีความผิดมีตีความหมายผิดนะฮะตีตัวเลขผิดอะไรพวกนี้นะครับ หรือบางทีเจอเลขแต่ว่า ไม่ได้ซื้อฝันเห็นไม่ได้ซื้อมีคนบอกไม่ได้ซื้อตั้งใจเอาไว้ว่าจะซื้อก็ไม่ได้ซื้อนะครับมันหลายเหตุผลนะฮะมันก็เลยง่ายๆมันก็เลยไม่มีโชคลาภนะครับนี่เผื่อเพื่อนๆจะได้นำไปใช้เกิดประโยชน์คือช่วงนี้เบรกก่อนนะฮะแต่จุดเด่น คือเรื่องของงานนะครับมีข่าวดีเรื่องงานนะฮะในช่วงดังกล่าวเผื่อเพื่อนๆจะมีความคิดอยากจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับการงานมีความคิดอยากจะขยับขยายพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรอง ก็มีเกณฑ์สำเร็จผู้ใหญ่เมตตานะครับช่วงนี้นะครับดาวพฤหัสโคจรไปปทุมเกณฑ์ ผู้ใหญ่เมตตาเฉยเลย ถ้าจะคุยเรื่องสำคัญ กับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่นะครับนี่ช่วงนี้แหละก็สามารถจะคุยได้นะครับแหมผมก็บอกล่วงหน้านะโอเคสามารถคุยได้นะเคลียร์ได้หรือก็มีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษหรือได้ เงินหรือได้รับพิเศษนะครับนี่คือจังหวะจังหวะที่เป็นจุดเด่นนะฮะเพื่อจะขยับขยายทำอะไรเกี่ยวข้องกับการงานหรือเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับความหวังเรื่องของงานพิเศษหรือเกี่ยวข้องเรื่องของชื่อเสียงหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเรื่องอื่นๆนะฮะที่ไม่ใช่เรื่องเงินในการ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือลงทุนนะครับนี่เรียกว่าไม่เสียนะครับข้อแรกเลยคือถ้า เราไม่ซื้อก็ไม่เสียนะครับแต่ถ้าซื้อแล้วมีเกณฑ์เสียมากนะฮะแต่ถ้าใครอยากเสี่ยงก็เต็มที่ครับตามสะดวกของเพื่อนนะครับมันไม่ได้ห้ามไว้อยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างครับในช่วงดังกล่าวนี้ผู้ใหญ่เมตตาเผื่อจำเป็นต้อง คุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่นะ เราสามารถคุยในช่วงปลายเดือนต้นเดือนได้นะฮะ เผื่อเรามีไอเดียความคิดอะไรก็ตามนะครับอ่านี่ดีนะฮะ แต่ว่าข้อหนึ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างนึงคือป่วยแค่ไม่สบายนะฮะจริงๆมันมีเหตุให้ร่างกายอ่อนเพลียหรือป่วยด้วยโรคประจำตัวหรืออะไรก็ตามฉะนั้นถ้าต้องระมัดระวังก็คือเรื่องนี้แหละ ที่มีเหตุให้ป่วยไข้ไม่สบายมีดวงอุบัติเหตุอุบัติภัยหรือข้าวของเครื่องใช้ ส่วนตัวสูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังนะครับเห็นไหม บางทีไม่ถูกหวยดันต้องเสียตังค์ซ่อมนู่นซ่อมนี่หรือซื้ออะไรบางอย่างอีกนะฮะนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง แล้วก็อย่างครับ ในช่วงนี้มีเกณฑ์การเสียเงินแบบฉับพลัน ของบางอย่างเสียหายแตกหักพังซ่อมก็มีมันก็ต้องเสียเงินนะครับแบบฉับพลันมันมีจุดเด่นอย่างนึงของคนราศีมีนนะครับคือเรื่องของการเจรจานะเผื่อจะพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรอง ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือจะเจรจาเรื่องสำคัญอะไรเกี่ยวข้องกับที่เกี่ยวข้อง กับตัวเราเงินเรานะครับมันจะมีโอกาสได้ทำแล้วเงินจะพอกพูนขึ้น นี่คือจังหวะร้านที่เป็นจุดเด่นนะครับฉะนั้นคนราศีมีนอยากทำอะไรส่วนตัว ที่ไม่ใช่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีลุ้นมากกว่า ได้เงินไวกว่าได้เงินชัวร์กว่านะฮะอันนี้ผมก็แนะนำนะครับแต่บางคนที่ไม่มีช่องทางอื่นนะฮะมีแค่ช่องทางเดียวในการที่จะมีตังค์มากกว่าเงินเดือนได้คือลอตเตอรี่นะครับอ่าลอตเตอรี่ข้ามลอตเตอรี่ช่วงนี้มันมีเหตุให้เสียมากกว่าได้ฉะนั้นช่วงนี้เอาไว้ก่อนก็ได้นะฮะถ้ายังไม่รีบร้อนหรือไม่จำเป็นนะครับมันเป็นเด่นเรื่องงานผู้ใหญ่เมตตางานเสร็จไว แก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญได้ แต่ว่าที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมันจะเสียก็อย่างคือระวังความขัดแย้งเกี่ยวกับคนในครอบครัวด้วยนะครับ ในช่วงดังกล่าวปลายเดือนต้นเดือนจะมีการปะทะอารมณ์ปะทะคารม ด้วยเรื่องต่างๆก็รักกันดีๆนะฮะทั้งคู่ก็ยังรักกันแหละนะครับเพียงแต่ว่าสถานการณ์ต่างๆมันทำให้กดดันแล้วก็ทำให้เสียมากกว่าได้นะครับโอเคนะฮะ ราศีต่อมาครับคือราศีที่เกี่ยวข้องอ่ากับเรื่องของ ผมจะเรียกว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่ค่อยดีนะฮะเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับคนราศีสิงห์นะฮะดาวประจำตัวของเราโคจร อยู่ในตำแหน่งเป็นประนะครับหรือว่าดาวประจำตัวอ่อนแรงนะครับ อ่อนแรงก็อาจจะป่วยไม่สบายในช่วงนั้น หรือมีเรื่องร้อนใจในช่วงนั้น หรือไปถูกเสียเปรียบหรือถูกเอาเปรียบในช่วงนั้น การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโอกาสที่คลาดเคลื่อนมากกว่ามากกว่าได้ในช่วงนั้น หรือตกลงอะไรใครเจออุปสรรคจุกจิกระหว่างทางอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ฉะนั้นชาวราศีสิงห์ผมก็บอกได้ว่าก็ถือว่าเป็น ราศีที่ไม่เด่นนะครับในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ไม่เด่นในเรื่องของการคิดวิเคราะห์หรือตีตัวเลขออกมา ไม่เด่นในเรื่องของความฝันนะฮะฝันเนี่ยฝันใช่ ฝันถึงบรรพบุรุษฝันถึงช้างฝันถึงเงินทองฝันถึงอะไรเกณฑ์มีเกณฑ์ได้ แต่ของเรานะฮะมันยังยากนะครับฝันอะไรที่เกี่ยวต่างๆมันหมายหมายถึงความฟุ้งซ่านมากกว่านะครับฉะนั้นช่วงนี้ ก็คาดหวังเรื่องของความฝันยากนะฮะเออแล้วแต่ว่าข้อดีหรือจุดเด่นนะครับคือมีดวงคนเมตตานะครับ ผู้ใหญ่ผู้บัญชาหัวหน้าลูกพี่รุ่นพี่ท่านเมตตาหรือใครบางคนเมตตานะฮะ และบางทีถ้าใครโสดก็มีโอกาสได้เจอคนถูกใจอ่าในช่วงดังกล่าวนั้นด้วยนะฮะหรือบางทีคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่เออช่วงปลายเดือนต้นเดือนจะรุก ให้สนิทกันมากกว่าเดิมก็ยังได้ หรือจะคุยเรื่องสำคัญสำคัญระหว่างกันก็ยังได้ เห็นภาพออกไหมครับนี่คือราศีสิงห์ ซึ่ง โดยรวมแล้วนะฮะเป็นคนที่มีอีโก้สูง ไม่ค่อยชอบยอมหรือรับคำสั่งใคร ถ้าคนนั้นไม่ใช่เป็นคนที่เรา เกรงใจมากอาจจะเป็นคนที่เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคเลยนะครับแต่มีเหตุที่ต้องทำฉะนั้นช่วงนี้ครับผมบอกให้คนราศีสิงห์ดวงเรื่องโชคลาภมันฝืดมาก แต่เรื่องของความดวงเรื่องความสัมพันธ์เออกับคนใกล้ตัวบางทีมันเริ่มที่จะ spark กันได้ไวเหมือนกันนะอ่าแต่ว่าอย่างน้อยให้รู้ว่าคนราศีสิงห์เป็นมนุษย์ที่ กึ่งกึ่งอ่าที่จะเผด็จการเหมือนกันนะอ่าเวลาที่คิดหรืออะไรก็ตามบางครั้งเราให้เขามีสิทธิ์คิดในการที่จะเลือกร้านอาหารไหนดีสุดท้ายเราบอกไม่เอาเปลี่ยนร้านนี้ดีกว่าเออมันก็มีอย่างนี้ด้วยฉะนั้นครับผมมองคนราศีสิงห์ฮะในช่วงดังกล่าวระวังอีโก้ทำให้เสียหาย หรือการเข้าใจผิดระวังเสียหายหรือการพูดคุยนะเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญจะเสียหาย แล้วก็ในช่วงนี้นะครับพยายาม หาวิธีนะฮะ ผมเรียกว่า ทำเงินด้านอื่นดีกว่านะครับมันมีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้นะฮะยิ่งคนราศีสิงห์ช่วงนี้ดาวการเงินโคจรอ่อนพลังนะฮะอ่อนพลังไม่ใช่ไม่ได้นะครับแต่ว่ามันได้ตามปกติวิสัยปกติเราได้เงินจากเงินเดือนปกติได้เงินจากเงินจ็อบพิเศษมันก็จะได้เงินทางเดิมๆมันยังไม่ได้เปลี่ยนเส้นทาง แต่มันมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเส้นทางก็คือเรานี่แหละนะฮะ แล้วก็ ชาวราศีสิงห์นะครับในระยะนี้ครับมุมดาวที่มันโคจรมารุมมาตุ้มนะครับมันก็มีเหตุให้ เกิดปัญหาอุปสรรคจุกจิกในช่วงนั้นด้วยนะครับเราจะรู้ว่าโอเค ในวันอาทิตย์นะบางคนไม่ได้ทำงานนะแต่อุปสรรคหรือปัญหาจะมาสู่ตัวให้ต้องคิดต้องแก้ต้องลุยต้องคุยต้องเดินทางหรือต้องสะสางอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับนี่ก็เล่าให้ฟังเรื่องแรกแล้วก็อีกประการครับคนราศีสิงห์นะฮะ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของดาวอาทิตย์กับดาวประจำตัวโคจรอ่อนพลังฉะนั้นช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะเจอ เรียกว่าตัวเราป่วยไม่สบายนะครับหรือคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะฮะหรือบุพการีต่างๆป่วยไข้ไม่สบายนะฮะ มันจะมีคนรู้จักป่วยไข้ไม่สบายเป็นพิเศษฉะนั้นเราก็ save ตัวเราด้วยนะครับอย่าไปเป็นหวัดอะไรมาเดี๋ยวไปจามใส่คนในบ้านแล้วป่วยตามนะฮะและก็ข้อสำคัญชาวราศีสิงห์ในช่วงจากนี้ไปนะครับมุมดาวมันมีการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นการพูดคุยการสนทนาต่างๆนะครับระวังการเข้าใจผิดนะครับบางทีมันมีเรื่องอื่นๆที่นอกเหนือจากเรื่องของเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงผมก็จะมาแถมฟังด้วย และข้อจุดเด่นของคนราศีสิงห์นะครับในช่วงนี้ คือเรื่องของการทำงานครับ มันพอจะคาดหวังเรื่องงานได้นะครับ ถึงแม้จะอุปสรรคนะฮะเดี๋ยวเคลียร์ได้หมดมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เพียงแต่มันเสียเวลาแต่ว่าข้อสำคัญคือจากนี้ไปมุมมองมุมดาวต่างๆเรื่องของ การเงินหรือเรื่องต่างๆจะ ดีขึ้นนะครับหรือว่าการวางแผนต่างๆจะดีขึ้นนะฮะหรือบางทีเรามีแผนอะไรต่างๆนาเพื่อจะรักษา เรียกว่าตัวเรานะครับหรือว่าเครดิตเราหรือว่าทรัพย์สินของเราช่วงนี้เราจะมีวิธีที่จะปกปักรักษาแล้วก็หาเงินพิเศษได้นะฮะนี่คือจุดเด่นนะฮะในขณะที่ดาวต่างๆมันทำให้เงินโชคลาภมันที่มันฟุกๆเนี่ยมันหายไปคือมันไม่ได้โชคลาภแต่มันไปเจอไอเดียพิเศษมันมีวิธีแก้ปัญหาเรื่องงานได้ดีขึ้นมีโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนนะฮะมันจะมาลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมาครับราศีสุดท้ายครับคือราศีกรกฎเลยนะครับในช่วงนี้ดาวหลายดวงดาวโชคลาภเพื่อนๆฟังนะฮะ ดาวโชคลาภของคนราศีกรกฎตอนนี้โคจร อยู่ที่ ตำแหน่งมรณะ อับแสงอับแสงนะครับมองไม่ค่อยเห็น หรือดวงเกี่ยวกับฝีมือนะครับช่วงนี้ก็อาจจะตกอยู่ในบ่อมรณะนะครับมันก็ไม่ค่อยมีคนเห็นคุณค่านะครับแต่มันก็พอมีแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบเด่น กว่าควรจะได้นะครับนี่มันจะ drop ๆลงไป แล้วข้อต่อมาครับดาวคนกรกฎนะฮะ มีดวงป่วยไข้ไม่สบายด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแค่ร่างกายผมผมดูเพิ่มให้นั่นแหละนะครับหรือว่าระวังป่วยไข้ไม่สบายผสมด้วยนะครับแล้วก็มีคนใส่ร้ายใส่ความนะครับหรือว่ามีคน เรียกว่าทำให้เราเดือดร้อนนะฮะฉะนั้นชาวกรกฎนะครับไม่ใช่แค่วันนั้นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีแต่ว่ามีเรื่องอะไรจุกจิกกระจุกกระจิกต่างๆหรือระวังการคุยกับใครทะเลาะเบาะแว้งนะครับอ่าหรือของหาย อุปกรณ์โทรศัพท์ต่างๆหรืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่เรามีนะครับบางอย่างเสียหายแตกหักร้าวพังก็ต้องซ่อมมาซื้อใหม่ แล้วก็ช่วงนี้ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องเจ้าเรือนมรณะนะครับมันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือหนึ่ง เรียกว่าระวังของหายสองเรียกว่าระวังคนก็จะผิดสามนะครับเรียกว่าระวังคนสั่งอย่างได้อย่างนะครับนี่ไหมมันคือการคุยการสนทนาต่างๆต่างๆนานาเลย คือเราจะเจอคนที่ไม่มีสมาธินะครับมันก็เลยพูดอะไร หรือทำอะไรให้เราก็ไม่รู้นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับโอเคนะครับแล้วก็ประการต่อมาจริงๆคนราศีกรกฎนะครับจุดเด่นคือแฟนดีมีอะไรจะปรึกษาแฟนได้นะเพื่อนๆขีดเส้นใต้ไว้นะฮะ ช่วงนี้ไปพอจะปรึกษาหารือแฟนได้แฟนอาจจะคิดบทหรือว่าคิดนู่นคิดนี่เลยว่า แต่บทที่เขาจะตกลงช่วยเราเขาจะช่วยเต็มที่นะครับแล้วก็ประการต่อมามุมดาวช่วงนี้ครับใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้จะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษนะฮะเขาจะแก้ปัญหาบางอย่างด้วยตัวเองได้หรือเขาจะกล้าในการที่จะพูดคุยกับผู้ใหญ่ได้ ก็จังหวะดาวมันมาทรงนี้นะครับก็เลยถ่ายตามนี้ และประการต่อมานะครับของชาวราศีกรกฎนะฮะมันมีดาวอังคารโคจรเล็งนะฮะอันเนี้ยดาวดาวดาวอังคารโคจรมรณะนะครับมันคืองานนะฮะงานจะมีปัญหานะครับกลายเป็นว่าครึ่งเดือนหลัง เรื่องต่างๆจะทยอยมีปัญหากับคนกรกฎเช่น งานมีปัญหานะครับของหายนะฮะ อุปกรณ์การทำงานมีปัญหารวนนะครับหรืออย่างหนึ่งค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินสิ่งของต่างๆในบ้านที่จะเป็นต้องใช้ช็อปหรือทำก็มีรายจ่ายเหล่านี้ด้วยนะครับแต่ไม่ซีเรียสครับเดี๋ยวก็หมุนหรือผ่านไปได้ ให้ระมัดระวังคนใกล้ตัวเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้ ระวังคนที่รับปากอะไรแล้วไม่ทำตาม มีดวงการเดินทางอะไรสั้นๆผมก็จะเล่า step ว่าเพื่อนๆจะเจออะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ โอกาสใหม่ๆมาให้คว้าไว้นะฮะเห็นไหมครับมันมีเรื่องอะไรดีๆที่นอกเหนือจากเรื่องของลอตเตอรี่หรือสลากรางวัลนะครับมีอะไรเยอะเลยนะฮะ ผมก็อยากให้เพื่อนโฟกัสเรื่องของงานดีๆงานที่ทำให้มันดีขึ้นนะฮะหรือว่าอัปเกรดตัวเองให้มากกว่า เพราะว่าดูจังหวะดาวนะครับมันมีดวงเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมันยากแต่ว่ามันไปเด่นหลายเรื่องมากเลยนะฮะเรื่องงานเรื่องฝีมือเรื่อง connection เรื่องการพูดคุยหรือความเป็นมิตรหรือช่วงนี้ใครที่เดือดร้อนจะมีผู้ใหญ่เมตตานะฮะนี่คือจังหวะดาวที่มันพบเจอ ที่เราจะประสบในช่วงจากนี้ไปนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ก็โอเคนะสามราศีก็ราศีมีนราศีสิงห์แล้วก็ราศี กรกฎนะครับมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของการเดินทาง มีอุปสรรคเรื่องของการ ทำอะไรต่างๆนานานะครับเรื่องของ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับแต่มันไปเด่นเออเรื่องอะไรฟุกๆเล็กๆน้อยๆที่เราไม่คาดคิดนะฮะ นี่ผมพยายามทำให้ละเอียดที่สุดไม่ใช่แค่ดวงเสี่ยงโชคอย่างเดียวนะครับอุปสรรคอื่นก็ใส่มาด้วย อะไรต้องระวังใส่มาด้วยทางออกควรทำยังไงบ้างก็ใส่ไปด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆให้ครบเครื่องเลยนะฮะพยายามชักเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆของดาวนุ่นมุมนี้อะไรครับโอ้โหเอามาให้ ครบเผื่อเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคครับเพื่อนๆครับขอให้โชคดีครับมีความสุขมากแล้วก็ ถ้าเงินทองหรือทรัพย์สินถ้าไม่ได้รอบนี้ขอให้มันไม่หายไป ขอให้มันไปอยู่ในจุดเรื่องอื่นๆที่เรารู้สึกได้ว่าเออมันมีโชคด้านนี้แฮะ ขอให้มันมีโชคเรื่องใดๆก็ตามทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับอย่าลืมนะฮะเพื่อนๆครับวันอาทิตย์ที่หนึ่งมีนาสองห้าหกเก้านะครับอย่าลืมนะโชคดีมีความสุขขอให้เฮงๆครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนครับสวัสดีครับ